ราหูย้าย 17 ตุลาคม 2566 กระทบต่อทั้ง 12 ราศี โหรวสุเผย ใครอยากดวงดีให้ทำตามนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง 17 ตุลาคม 2566 จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในทางด้านโหราศาสตร์ คือ ราหูย้าย ซึ่งแต่ละราศีนั้นนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป โดยล่าสุดทางด้านโหรวสุ วสุวัฒน์คำหอมกุล นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ก็ได้โพสต์ Facebook แนะนำวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงของทั้ง 12 ราศี เตรียมรับราหูย้าย แต่ละราศีควรที่จะทำอะไรกันบ้าง โดยโหรวสุได้แนะนำไว้ดังนี้ค่ะ 1. ราศีที่ควรจะไปไหว้ขอพรจากราหู คือ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีกุม และราศีมีน ราศีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูมากที่สุด ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์จิตใจและปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกับชีวิต มีทางด้านลบมากกว่า จะมีก็แค่ราศีกุมเท่านั้น ที่มีผลด้านบวกมากกว่าด้านลบ การไปไหว้ขอพรจากเทพราหู จะช่วยทำให้ลดผลกระทบในเรื่องแย่ๆ และสามารถอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภได้ด้วย 2. ราศีที่ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าเงินใบใหม่มาใช้ คือราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีกุม และราศีมีน ราศีเมษ ราศีตุล ราศีมีน เป็นที่ได้รับผลกระทบจากราหูในเรื่องการเงินมาตั้งแต่ปีก่อน แต่หลังจากราหูย้ายแล้ว การเงินจะเริ่มดีขึ้น ก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าเงินใหม่ไว้ใช้เก็บเงิน เสริมดวงการเงินให้ดีกว่าเดิม ส่วนราศีสิงห์ ราศีกุม เป็นราศีที่เพิ่งจะได้รับผลกระทบใหม่ หลังราหูย้าย ส่วนราศีสิงห์จะส่งผลเรื่องรายได้และการลงทุน ส่วนราศีกุมนั้นส่งผลเรื่องความใจร้อน ใช้เงินเกินตัว แต่ถ้าทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ จะกลายเป็นมีรายได้ดี สองราศีนี้ก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าเงินใบใหม่ เพื่อแก้เคล็ดดวงการเงินด้วย ก็จะดีขึ้น 3. ราศีที่ควรจะซื้อประกันสุขภาพกับประกันอุบัติเหตุในปีนี้แก้เคล็ด โหรวสุบอกว่า คือราศีสิงห์และราศีพิจิก สองราศีนี้จะเสียเงินจากเรื่องสุขภาพ การเจ็บป่วย และความไม่แน่นอนในการดำเนินชีวิต การซื้อประกันล่วงหน้า เป็นการชิงเสียเงิน แก้เคล็ดดวงชะตา ที่จะช่วยทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบา โดยเฉพาะคนอายุยังไม่มาก ทำงานหนัก และไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพ ซึ่งช่วงต้นปีหน้าอาจจะยังไม่มีการเจ็บป่วยใดๆ แต่พอเข้าปลายปี หรือหลังราหูย้ายครบ1 ปี ปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะเริ่มเกิดขึ้น 4. ราศีที่ต้องควรแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินทำบุญ ช่วยเหลือคน หรือสร้างสาธารณประโยชน์ให้มากๆ คือราศีเมษและราศีสิงห์ สองราศีนี้นะคะ โหรวสุบอกว่า จะมีปัญหาเรื่องความใจร้อนด่วนได้ และไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องการใช้เงิน และการสร้างหนี้สิน การลงทุน การแก้เคล็ดนะคะ ทำได้โดย การแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ สร้างสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือคนอื่น จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะใจร้อนเงินแบบด่วนได้ และลดความโลภในการลงทุนลงได้ในระดับหนึ่ง แต่การทำบุญลักษณะนี้แนะนำให้ทำบุญบริจาคกับมูลนิธิ หรือองค์กรที่มีการรับรองถูกต้องตามกฎหมาย สามารถออกใบเสร็จ หรือใบอนุโมทนาบุญที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ถึงจะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์ การทำบุญแบบโอนเงินช่วยเหลือคนทั่วไป ยังไม่ได้การันตีว่าจะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์ หากเงินที่โอนไปแล้ว ผู้รับไม่ได้นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ให้ บุญจะยังไม่สำเร็จ ส่วนราศีอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมา โหรวสุบอกว่าการแก้เคล็ดดวงชะตาที่ดีที่สุด คือการวางแผนท่องเที่ยว เพราะการที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ตามดวงเมือง คนที่ทำงานนั่งออฟฟิศ วันหยุดน้อย หรือคนที่ทำงานต่อเนื่อง ประจำ ชีวิตแทบไม่เคยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น จะรู้สึกเบื่อหน่าย และเกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ง่าย จนนำไปสู่ปัญหาในการงานประจำวัน การแก้เคล็ดที่ดีที่สุด คือลางานไปเที่ยวพักผ่อน เดินทางไปในที่ที่ใหม่ ที่สิ่งแวดล้อมและกลุ่มคนรอบข้าง งดเสพข่าวจากโซเชียล เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเคยทำทุกวัน ไปทำอย่างอื่นที่ไม่เคยลอง และลดละเลิก กังวลเรื่องเก่าๆ ที่เกิดขึ้นในทุกวันในการทำงาน และสุดท้ายนะคะ โหรวสุ วสุวัฒน์คำหอมกุล ก็ยังได้ฝากปลอไว้ว่า การไปไหว้ราหูไม่จำเป็นต้องไปไหว้ในวันที่ 17 ตุลาคม ที่ราหูย้าย เพราะหลายวัดและสถานที่ต่างๆ จะมีการจัดงาน ผู้คนจะไปร่วมพิธีเยอะ การเดินทาง การไปไหว้ขอพร อาจจะไม่ได้รับความสะดวก ควรจะไปช่วงก่อนมีดาวราหูย้าย1สัปดาห์ หรือหลังจากย้ายไปแล้ว ยังไม่เกินเดือนก็ได้ สำหรับเหตุการณ์บ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ราหูย้ายแล้วจะเป็นอย่างไร โดยโหรวสุได้บอกไว้ดังนี้ 1. คดีการเมืองต่างๆที่ค้างคามาตั้งแต่กลางปีหรือช่วงเลือกตั้งจะเริ่มมีการสะสาง สอบสวน และขึ้นศาลในช่วงนี้ ถ้าใครที่ทำผิดจริง และดวงชะตาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว และมีลัคนาเป็นราศีกัน หรือมีน จะแพ้คดีทันที 2. ปัญหาเรื่องภัยแล้งจะลดลง แต่กลายเป็นจะมีพายุฝน และอุทกภัยเกิดขึ้น มีความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามิ ถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต้องระวังจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก คลื่นลมแรง เรือล่มในทะเล และจังหวัดที่อยู่ติดริมทะเล บนเกาะ หรือริมแม่น้ำ ควรมีการป้องกัน เตรียมรับมือน้ำขึ้นแบบฉับพลันไว้ด้วย 3. เรื่องอาหารการกินของคนในประเทศ จะมีปัญหาเพิ่มขึ้น ผู้ที่ทำธุรกิจร้านอาหารจนมีชื่อเสียงมาเป็นเวลานาน ควรตรวจสอบวัตถุดิบ และลูกน้อง บริวารของท่านให้มากๆ เพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดที่ส่งผลทำให้ผู้บริโภค ทานไปแล้วเจ็บป่วยเป็นโรค หรือเจอสิ่งไม่พึงประสงค์ จนส่งผลทำให้ชื่อเสียงที่ท่านสั่งสมมานานเสียหาย 4. คนที่เล่นหุ้น เล่นคริปโต และเก็งกำไรจากราคาทองคำหรือค่าเงิน ให้ระวังเรื่องความผันผวนต่างๆ ที่จะไม่มีความแน่นอน คนที่ติดดอยตัวแดงอยู่ ถ้าหลังตุลาคมกลับมาเป็นบวก ไม่ต้องโลภมาก ให้รีบขายเอาเงินมาเก็บไว้ก่อน ส่วนคนที่ติดดอยแดง มานาน ยังไม่บวกสักที อาจต้องตัดใจ คัดโลส เอาเงินสดมาเก็บไว้ก่อน ไม่งั้นปีหน้าจะยิ่งแย่ คนที่ยังคิดจะโดดเข้ามาเล่นในช่วงนี้ ควรศึกษาตลาดสัก 3-4 เดือนก่อน รอให้เข้าช่วงเดือนมกราคมปีหน้า แล้วค่อยตัดสินใจ 5. วงการบันเทิงและสื่อมวลชนไทยจะถึงจุดที่ตกต่ำอีกครั้ง เพราะการทำหน้าที่แบบไม่ระมัดระวัง จนมีเรื่องเสียหาย มีคดีความดังระดับประเทศ เพราะความผิดพลาดจากการเสนอข่าวนำเสนอเนื้อหาที่ขัดต่อศีลธรรม และสร้างความแตกแยก หรือให้ข้อมูลแบบที่ไม่ถูกต้อง หรือส่งผลกระทบต่อคนในสังคม ให้เข้าใจผิด จนมีปัญหาต่อองค์กรภาครัฐ หรือรัฐบาล รวมไปถึงคนในวงการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา และเรื่องผิดกฎหมาย ก็ถูกคนเอามาแฉ และโดนดำเนินคดีด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลคำทำนายจากโหรวสุ วสุวัฒน์คำหอมกุล ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเพจของเราก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ